สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะวันนี้คุณยายตำแครอทอีกแล้ว ฉีดวัคซีนมา หิวแต่ของเผ็ดๆหิวส้มตำหิว ของเปรี้ยวๆมาค่ะมากินกับคุณยาย มีขนมจีนเด้อนี่เด้อ แล้วก็มีกุ้ง แล้วคุณยายมี อะไรนะกุนเชียง อยากกินกับข้าวเหนียวแต่ไม่ได้ทำข้าวเหนียว อ๋อมีเนื้อหมู มาค่ะมาอร่อยกับคุณยาย อืม ฉีดวัคซีนมาเข็มที่สอง ฉีดได้มา ฉีดได้3 วัน ทีนี้เริ่มง่วงเริ่มหิว โอ้ยกิน หยิบกับมือ ยากแต่ อืม เมื่อวานตำส้มตำกับ โอตำตำแตงเมื่อวาน พอดีแตงหมดวันเนี้ย ตำแครอท คุณยายมี เม็ดกระถินแช่แข็งไว้ หน่อยนึง อืม กุ้งค่ะ มาเด้อไม่เอาบางโอนสรอก แสรเยิง มาโหบบอกละห้องบอกแครอทพางคุณยาย ก็ พอแก้ขัด อร่อยเหมือนเดิมกินจนชินละแครอท มะละกอไม่มี กินคนเดียวอีกแล้วอร่อยอร่อย วันนี้วันเสาร์คุณยายตื่นแต่เช้า เอารถไป service เอารถไปเช็คสภาพแล้วก็ กลับไป <coughs> ไปรับคุณตาไปดื่มกาแฟไปเลี้ยงอาหารเที่ยง แล้วก็เอาคุณตาไปส่งบ้านคนชรา คุณยายก็กลับบ้านมา หิวส้มตำ ช่วงนี้กินได้ทุกวันส้มตำ เหมือนที่เขาว่านั่นแหละ ฉีดยาเข็มที่สองแล้วมันรู้สึกทั้งง่วงทั้งหิวของเผ็ด ทุกคนเป็นเหมือนคุณยายไหม หิวแล้วกินของเผ็ดแบบ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด ตอนนี้4 วันละ ฉีดมาเข็มสอง ตอนเข็มแรก ฉีดมา ปวดหัว แล้วก็ปวดแขน พอเข็มสอง หัวไม่ปวด แขนก็ นิดหน่อย แค่วันเดียว ทีนี้พอวันที่สองก็เริ่มแล้วทั้งง่วง ทั้งหิวของเปรี้ยว พรุ่งนี้ อาจจะไปซื้อ ถั่วซื้อ ผัก มากินวันนี้ไม่มีผักค่ะ คิดถึงบ้านเราเนาะ ตอนนี้บ้านเราน้ำท่วม อยากกินปลาขาวอยากกินปลา น้ำจืดเนาะ เอามาต้มสด ขนมจีนกิโลหนึ่งต้มแต่เมื่อวานยังไม่หมด โอ้ เผ็ดละ เผ็ด กินกุนเชียงก่อน ไปฉีดยาเข็มสอง ฉีด11 โมงเช้า กลับมาถึงบ้านนอนจาก11ก็หมอให้พัก15 นาทีดูอาการ แล้วกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้าน นอนจนถึง6 โมงเย็น ง่วงมาก พอตื่นมา หิวละทีนี้ หิวส้มตำ กิน ส้มตำ2 วันติดต่อกันแล้วเนี่ยอยากซด ต้มยำร้อนๆ เปรี้ยวๆดีละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป Pak'nSave ไปหาซื้อปลาหัวปลาแซลมอน มาต้ม ซด ดีไม่ดีหาเพื่อนมากินส้มตำอีกพรุ่งนี้ ทำไมเผ็ดแท้ อยากกินเผ็ด แต่พอเผ็ดก็เผ็ดจริงๆ มาเด้อ มากินเป็นเพื่อนคุณยายค่ะ กินให้มันส่าง สั่งยาฉีด อยากกินปลาเผาก็อยาก เผ็ด ขนมจีน 1 กิโลกิน 3 วันมั้งเนี่ย 2 วันก็ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย มาเด้อ แม่เอาบางโอนโกนเจ้าเรือเนี่ย โอ้โห บอกลองบอกแครอทของคุณยาย ขนมจีนแห้งค่ะ เอามาต้มเอา แต่เส้นมันเล็กมาก ไม่อร่อย เส้นเล็กเกิน วันที่ 2 วันเนี้ยยังไม่หมด คุณยายไม่มีมะละกอนะคะ กินแครอทแทน นานๆ อุ้ยนานมากเลย หลายปีถึงได้กินมะละกอครั้ง เดือนก่อน 2 เดือนก่อน เพื่อนเขาออเดอร์มาจากเมืองใหญ่ เขาก็เอามาให้สามลูก ได้กิน คุณยายต้มขนมจีนแฉะไป คิดถึงเมนู หลายๆ เมนูเลยเนี่ย <coughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อยาก กินกุนเชียงแก้เผ็ด ผักเผ็ด สู้ๆ เสียดาย ใกล้จะหมดละ อิ่มละ គិតដល់ស្រុកស្រែយើងចេះបងប្អូន ចង់ឡប់ស្រុក អង្គលបិនបានឡប់ ឃ្លានសមស្លឹកដូង ฉีดโควิดហើយ คงបានឡប់អែង อาจจะ សែនដូនតាឆ្នាំភ្នែក อาจจะได้กลับ ขาปูดอง เผ็ดพี่น้องเอ้ย ปูดอง ดูด อาทิตย์หน้าคุณยายอาจจะไปหาตกปูมาทำปูดองเอง อันนี้ปูดองแช่แข็ง คุณยายซื้อมา หมดจนได้ กินกุนเชียง แก้เผ็ด ตาสว่างเลย มองเห็นดาว เห็นเดือน พริกคุณยายก็ไม่ได้ปลูกเองนะ ซื้อร้านแขก พริกแขกนี่ ร้านแขกนี่เผ็ดสุดๆ รู้แล้ว ของที่ทำให้หายเผ็ด อะโวคาโด โอ้ย อะโวคาโด สวยมากค่ะ คุณยายกินแค่เผ็ด ช่วงนี้อะโวคาโดเยอะ ถูกก็ถูก อยู่เมืองไทย ถ้าลูกขนาดนี้นะ 35 บาท อยู่นี่ ลูกละดอล ทั้งเพื่อนให้ฟรีด้วย แก้เผ็ดดีมากเลย หายแล้ว หายเผ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ คุณยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปบ่อยๆค่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บายบายค่ะ